สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หอดแล้วหอดแล้ว
เปิดไฟแล้ว
โอเค Google
ไม่ได้เสียบปลั๊ก
เอา
Google ไม่ได้เสียบปลั๊ก
Google หายไปไหน Google ตายแล้วบอก
ว้าวเล่นน้ำกับวันนี้รู้แล้ว
ไม่คุณอยู่นะ
น้ำคือคุณเดียว
ไม่คุณอยู่นะหรือว่าเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะไม่ได้เปิดระบบหรือเปล่า
บ่ได้เปิดได้นี่เอาเขาก็ตั้งเวลาอยู่บ่แม่นบ่
เดี๋ยวมันก็เปิด บอเขาเปิดเอา
เขาอยู่คือบ่ตั้งเวลา
โอ้ยมันไม่มี
เปิดเอา
Google แล้วอ่ะ
Google ไปเปิด ตอนแรกกันว่าสิมาหาลูกกันล่ะเพิ่นมาเพิ่นสิกลับมื้อนี้พี่น้อง
เขาก็เปิดไว้สิ
เพิ่นพากันไปพัทยาไปคืนบ้านไม่อีหยังเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง แกได้ว่าสิมาหาลูกบ่นี่เพิ่นว่าบัดนี้พ่อข่อยมาฮอดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิกลับมื้ออื่นก็เลยรอบนี้ยังไม่ได้เจอลูกนะครับ รอบนี้ก็เลยว่าได้เจอเบบี
อยากเล่นน้ำจัง
เล่นเดี๋ยวมันไม่ออกแค่นี้อะไรมันสปาไม่ออกวะ คุยกับนัตตี้รอนัตตี้หลวดน้ำรอเลย
ไปเปลี่ยนชุดเร็ว
พอดีเอาเสื้อผ้ามาอยู่เลย เรียนดีได้นี่
บรรยากาศเลยพี่น้อง
พุ่งไป
พุ่งแล้วครับ ฝนตกเมื่อคืน
ไปเล่นอยู่อ่ะไปเล่นอยู่
โอเค
อะไร
จิบไวน์เล่นน้ำเบาๆ
ไม่มีบายค่ะมีแต่
บอก บอกกดเพลง
ไม่มีเหรอ
เหล้ามีแต่เหล้า
หอยเวกกี้ วิสกี้
อุ้ยกินทุเรียนดีกว่า
กินทุเรียนเลย
นัตตี้อ่ะอ้วนบอกแล้วว่ากินเยอะ
ว่าน บ้านสิมาหาลูกวันเนียนเพิ่นตามแผนเพิ่นว่าเพิ่นจะกลับมื้อใดล่ะมื้อนี้หรือมื้อวานล่ะพี่น้องบ่รู้แต่บ้าน
ขอถ่ายรูปได้ไหมล่ะ
ก็เลยว่าสิมาหาลูกวันนี้เพิ่นว่าเพิ่น สิอยู่อีกมื้อนึง สิอยู่อีกมื้อนึงก็เลยบ่ได้เห็นลูกก็จะเป็นรอบหน้าเป็นรอบวันเกิดแต่สิมา รับลูกวันที่11นะครับมารับโตเกียวนาริตะ ไปฉลองวันเกิดคุณพ่อวันที่11นะครับ11 12แล้วก็ยาวจวดเลย เธอเอ็นหลังก็พี่น้องมื้อนี้
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ